งวดนี้ว่าสิเป๊ะสามตัวอยู่หรองวดนี้ก็ได้
มันนี่เป๊ะสามตัวแล้วป่ะครับพ่อ
ครับ
งวดนี้มีตัวเด่นเนาะครับเลขวิ่งเลขหลักเลขวิ่ง
เลขวิ่งก็วิ่งหก ลองสี่กับแปดครับ ให้ลองสองตัวเด็กก็ได้วิ่งหกลองสี่เลยไป
เอาสองตัว
ครับ
หกกับสี่
ครับ
ตัวเด่น
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับทางไลฟ์สดนะครับ
เลขหลัก เลขรองตัวใดเนาะ เดี๋ยวลงพิมพ์พิมพ์ก่อนนะ
เอาพ่อสถิติเก้าให้เพิ่นเบิ่งแน่
หืมสสถิติเก่า
นี่เลยครับ
เข้า
ห้าหกเลยครับ
ห้าหกบ่ครับ โอ้
เขาว่า
เข้าครับ
สีเก้า
พันเปอร์เซ็นต์ตัวนั้น
โม่เด้อ
ไม่ได้โม้
ครับ แต่บ่เว้าดอกเขาว่าให้หลายคนแล้ว ซึ่งบ่ถึงนำมันว่า บ่ได้คอมเมนต์ผู้ใดแล้วแต่ว่า ผู้ใดว่าบ่ดีก็แล้วไปพัน เฮาทำตัวทำใจของเฮาเองมัน แล้วไป มันของธรรมดาของมื้อนี้มัน
อ่ะลงพิมพ์เราพร้อมหรือยังครับ
ดีก็ดีบ่ดีก็แล้วไป
เอาลงพิมพ์พร้อมแล้วบอก
พ่อดังหอดฟังเล่าที่บอกครับ
ครับ
คือเสียงของคุณพ่อ
ดังมาฟังเล่าครับ ซุ่มมาโทรมาหาผมรุ่นก็สิได้อยู่ดอกพี่
เลขหลักเลขวิ่ง มีเลขวิ่งน้ำบ่ครับพ่อ
ฮะ
ของพ่อมีเลขวิ่งน้ำบ่
มีครับวิ่งหกลองสี่ครับ
วิ่งหกลองสี่
ครับ ผมให้ย่างละสี่หางแต่ว่าผมสิเน้นให้ย่างละสองหาง เด่นนี่วัน
บนเป็นบนล่างเป็นล่างบ่หรือว่าบนหมดเลย
ก็ให้บวกที่เก้าล่ะแล้วแต่วันเหรอ บวกที่เก้าล่ะเครื่องหันน่ะ ผมก็ให้บวกที่เก้าวันห้าหกน่ะเลขผมน่ะตัวสุดท้าย สี่ตัวคือเก้าเออบ่บ่เกินนั่น
สามตัวมีบ่ครับพ่อ
มีครับสิบอกสามตัวก้อนเด่น
อ่าสามตัวมีกี่ชุดครับ
มี สี่ตัว
ครับ
ตัวแรกก็มีสี่แปดหกครับ
เดี๋ยวให้ เอฟ ซี เพิ่นจดไป
สี่แปดหก
พร้อมกันเด้อ
ครับ
พ่อบอกว่าสี่แปดหกมันมาครับสามตัว
ตัวนี้
สี่แปดหก
สี่แปดหก
ตัวที่สองก็ แปดสี่หก
แปดสี่หก
ตัวที่สอง
ครับ
กลับกันซื้อต้นเนี่ย
เออมันบ่ใส่ดอกตัวเดียวเนี่ยมันเด่นคักเถอะ ตัวที่สามก็ห้าเจ็ดสี่
ห้าเจ็ดสี่
ตัวที่สี่สุดท้ายก็ หกสี่สาม
ย่ำไม่ก็ดูพ่อย่ำไม่ก็ดู
อ่าย้ำไม่เนาะ
ค่ะ
สามตัวเนาะ สี่แปดหก
ค่ะ
สี่แปดหก
แปดสี่หก
แปดสี่หก
ห้าเจ็ดสี่
ค่ะ
และ
ตัวสุดท้าย
หกสี่สามครับ
หกสี่สาม
สี่สาม
เออหมดแล้ว
เม็ดแล้วทำนั่น
เอาตัวท้ายรถครับ สองตัวเนี่ย
สองตัวจ้าบอกตัวท้ายสอง
แปดหกสี่หกเจ็ดสี่ครับสี่สาม
สองตัวครับพ่อ
สองตัวท้ายแล้วกันเนาะ
สองตัวอะไรมาเลยครับมีกี่ชุดครับ
สองตัวห้าแปดครับ ตัวเก้าดีละเออห้าแปดเจ็ดแปดตัวร่องครับ
ห้าแปด
สองตัว
ห้าแปดเจ็ดแปด
เจ็ดแปด
แล้วก็เก้าแปดแล้วก็สี่แปดเท่านี้นะครับจบ
เก้าแปดสี่แปด
ครับ